แชร์เองก็ปรึกษาครูว่ามีคนถามมาเยอะว่าจะเป็นคลาสต่อดวงวันเดียวอะไรดี
ค่ะ
ครูติ๋มก็เลยแนะนำมาว่าน่าจะเป็นเรื่องของทักษะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าใช้ได้จริงและใช้ได้เลย
ค่ะ
อาจจะเรียนรู้ไม่ได้ยาก
ง่าย ๆ ไม่ยาก ไม่ยาก ไม่ยากเหมือน เหมือนดวงชะตา น้องแชร์ขาทักษะมีแค่
<chuckles>
แปด ช่อง
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นต้นด้วยวันเกิดของเรา
ค่ะ
นะคะ แต่ว่ามันมี มันมีตัวผันเท่านั้นเอง แต่ทีเนี้ย
อา
ที่ครูชอบทักษะ เพราะว่ามันใช้ได้จริง แล้วมัน มันผูกพันกับชีวิตเราตั้งแต่เกิดอะน้องแชร์ขา
อืม
พอเราแว้ออกมานะคุณพ่อคุณแม่ก็จะอุ้มเราไปหาละ
อืม
ไปหาพระสงฆ์นะคะ ที่ทรง เอ่อ ที่ทรงสมณศักดิ์ มีความรู้นะคะ อย่างเนี้ยนะคะ เป็น เอ่อ พระเดชพระคุณทั้งหลายนะ ให้ตั้งชื่อให้ลูกเรา
อืม
ท่านจะตั้งชื่อจากอะไร ก็จากทักษะ ท่านจะถามเลยว่าเกิดวันอะไร
อืม
เกิดวันอะไร เห็นไหม
ค่ะ
นี่คือทักษะแล้ว
ค่ะ
นะคะ
ทักษะนี่คือของไทยเพียว ๆ เลยใช่ไหม <chuckles> ค่ะ
ของไทยเพียวๆเลยนะคะอยู่กับเรามาตลอดนะคะ ตั้งชื่อละนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
คนถึงได้บอกว่าชื่อนั้นสำคัญชะไหน
อืมเปลี่ยนชื่อกันยับเลยใช่ไหมล่ะ
เนี่ย เออยับ ยับ นะยับ
ลองมาฟังข้อมูลตั้งแต่ต้นเลยว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่คุณไปปรึกษาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เปลี่ยนให้คุณน่ะ
ค่ะ
เขาเปลี่ยนตามหลักตามกฎของทักษะหรือเปล่า
ค่ะ นะคะ ทีนี้มันก็มีหลากหลาย
อา
ศาสตร์มากในการ ในการเปลี่ยนชื่อนะแต่ว่า
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วอะนะคะ ทักษะเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอยู่กับเรามาอย่างที่ครูบอกนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลักโบราณก็คือว่าใช้หลักของทักษะในการตั้งชื่อ โดยใช้วันเกิดมาตัวตั้งนะคะ
อืม
แล้วก็เขาจะบอกว่า อ่ะ ถ้าเป็นลูกสาวน่ะ ก็ให้ดาวสี สีคือความสำเร็จนะคะ
อืม
คือเงินทอง คือความสวยสดงดงาม คืออำนาจบารมีของผู้หญิง ก็ให้ได้ไปเจอคนดีนะ ให้มีชีวิตที่
อืม
ที่สุขสบายนะคะ ก็จะเอาอักษรที่เป็นตัวสี
อืม
นำหน้า ทีเนี้ยเราก็ต้องดูนะ เราก็ต้องดูก่อนว่าในดวงชะตาของน้องอะ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นสีปั๊บเนี้ย เอ่อ ไอตัวที่มันเป็นเจ้าเรือนมรณะเป็นสีก็ไม่ได้นะ
อื
นะคะอันนี้ก็ไม่ได้นะ
มค่ะ
มันจะเกิดการสูญเสีย
ใช่
แล้วถึงจะได้ดีอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
นะคะ หรือเจ้าเรือนวินาศเป็นสีเงี้ย ตัวเองจะพลัดพรากจากไกลนะ
อืม
แต่ว่าดี อะไรเงี้ยก็ต้องดูเรือนชะตาประกอบ
อืม
ถ้าบอกว่า เอ่อ ครูจะดูในการตั้งชื่อครูต้องดูดวงชะตาก่อน
อืม
ประกอบกับทักษะกำเนิดของน้อง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนให้มันสม สมพงษ์กันอะ บางทีอาจจะไม่ต้องใช้สีก็ได้
อืม
ใช้มนตรีก็ได้
ค่ะ
มนตรีคือผู้ช่วยเหลือนะคะ มาตั้งชื่อก็ได้น้องจะได้ไม่ไปตกระกำลำบากที่ไหน
อืม
คือไปที่ไหนก็จะมีคนเมตตา
อืม
เนี่ยเอาอักษรมนตรีมาตั้งชื่อ